อี วี รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งถูกคิดค้นเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะปัจจุบันรถยนต์ตามท้องถนนนั้นปล่อยควันมลพิษมากมาย เป็นหนึ่งในสาเหตุการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝนกรด และสภาวะเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อน
เพราะงั้นแล้ว อี วี ก็อาจจะเป็นหนทางใหม่แห่งโลกอนาคต แต่เอ๊ะ แล้วรถคันเก่าของเราล่ะ จะเอามาไว้ที่ไหน
กับรถบางคันแค่เปิดประตูออกมา กลิ่นก็เหมือน time machine ที่ย้อนให้คิดถึงเรื่องราวในวันวาน การตัดใจละทิ้งสิ่งหนึ่งที่มีความผูกพันและยังเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดนั้น มันจึงยากที่จะเปลี่ยนแปลง จากคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนรถเก่าของตัวเองให้เป็นรถไฟฟ้า จนปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในผู้ทำธุรกิจ อี วี Conversion นี่คือคุณธันวา
สิ่งที่ทำให้ผมอยากเปลี่ยนรถมาเป็นไฟฟ้าก็คือผมใช้รถคลาสสิกมานานแล้วครับประมาณ ยี่สิบ ปี คือเป็นรถที่มี story ครับถ้าขายออกไปเนี่ยมันไม่ได้ราคาครับแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจค่อนข้างสูงก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าดูคิดว่ารถไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยคงมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเราเลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างบริษัทเราให้มั่นคงแล้วก็สามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับ
ส่วนหลักๆที่เราทำ conversion เกี่ยวกับรถคลาสสิกหรือรถโบราณนะครับ สาเหตุจริงๆเลยมีอยู่ประมาณสองเหตุผลครับ คือเรื่องของที่เราเอารถที่มีอยู่แล้วสำหรับครอบครัวหรือว่าบางบ้านที่มีอยู่แล้วแล้วคิดว่าจะกลับนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการที่เอามาเปลี่ยนพลังงานจากสันดาปไปเป็น อี วี และอีกกรณีหนึ่งก็คือเราได้ช่วยในการเปลี่ยนพลังงานที่เป็นมลพิษกับโลกนะครับ ให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งจะทำให้ ดีขึ้น
ธุรกิจนี้ไม่เพียงแต่จะนำเสนอในด้านของพลังงานสะอาด แต่ยังผลักดันอุตสาหกรรมแรงงานของคนไทยให้มีคุณค่ามากขึ้น และหากให้พูดถึงความคุ้มค่าในระยะยาวจากการเปลี่ยนสันดาปไปสู่ อี วี ก็ถือได้ว่าสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานได้เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันนะครับรถยนต์นะครับถ้าเป็นรถยนต์ปกติที่ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับไม่ได้ไซส์ใหญ่มากหรือเครื่องไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ บาทต่อลิตรแต่รถไฟฟ้าเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยที่ทำการคำนวณกันมาถ้ารถเล็กก็อยู่ประมาณห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
และตอนนี้ประเทศไทยมีสถานที่ทำ อี วี Conversion อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lingtech อี วี Car Thailand Dago และอาจจะมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นตามมา แต่กว่ารถที่ผ่านการ Conversion จะออกมาวิ่งบนถนนได้จะต้องผ่าน Lab Test เพื่อตรวจสอบวงจรการควบคุมระบบไฟฟ้าที่ใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์ และคุณลักษณะของรถ เพื่อความมั่นใจของเจ้าของรถ จึงนำใบรับรองไปขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมาย
และคุณมั่นใจได้เลยว่ารถที่คุณตัดสินใจดัดแปลงนั้น จะมีประสิทธิภาพและความปลอดภัย ไม่ด้อยไปกว่ารถน้ำมันเลย ตั้งแต่การใช้ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงระดับการลงแข่งสนามจริง
สิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้ผู้ใช้รู้สึกปลอดภัยนะครับ คือแค่ขับบนถนนเนี่ยคิดว่ามันคงไม่พอ เราเลยไปลงสนามแข่งครับ ทั้งที่บุรีรัมย์เองนะครับ บุรีรัมย์เซอร์กิตที่สนามบุรีรัมย์เซอร์กิต สอง ปีซ้อนนะครับ แล้วก็มีการวิ่ง drag อีกประมาณ สองถึงสาม สนาม เพื่อรีดขีดความสามารถเกินกว่าสเปคที่เราทำแล้วผลที่เราได้ก็คือเป็นไปตามที่เราออกแบบครับ ความปลอดภัยก็คือเป็นไปตามที่เราออกแบบด้วยเช่นกันครับ
และปัจจุบัน อี วี ก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นในประเทศไทยอย่างมาก และมันจะดีมากยิ่งขึ้นไปอีกหากพลังงานที่ถูกชาร์จเข้าไปในรถนั้นสะอาดตามไปด้วย ซึ่งตอนนี้เองก็มีจุดชาร์จพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ On Ion
ที่ได้รับใบรับรองการใช้พลังงานหมุนเวียน หรือ อาร์ อี ซี ซึ่งผู้ที่จะทำการซื้อใบรับรอง Renewable Energy Certificate นั้น ส่วนมากคือองค์กรชั้นนำที่ใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นที่จะใช้พลังงานสะอาดในการดำเนินกิจการ
ถ้าหากเราหันมาใช้กันมากยิ่งขึ้น เราก็จะมีจุดชาร์จพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น มากไปกว่านั้น เราก็จะมีอากาศบริสุทธิ์สำหรับการหายใจ เพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา ถึงเราจะไม่สามารถผลิตน้ำมันได้ แต่เราผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ และคุณจำเอาไว้นะครับ คุณไม่ได้เปลี่ยนแค่รถ แต่คุณกำลังเปลี่ยนโลก